ฉีดวัคซีนโควิดในเด็กดีไหม วางแผนให้ลูกฉีดอะไรกัน ทุกสิ่งที่ต้องรู้ก่อนจะให้ลูกหลานเราฉีดนะครับ หมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และคนไข้ที่รักทุกท่านนะครับ หมอโอ๊คจะมาแบ่งปันความรู้ใหม่ๆนะครับ ถึงข้อมูลที่หมอโอ๊คมองว่าน่าสนใจและเป็นการช่วยประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านเลยที่มีลูกแล้วก็มีหลานนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็ต้องตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะต้องลงทะเบียนให้ลูกหลานเราฉีดอะไรนะครับ แล้วเราจะรับความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโรค หรือว่าภาวะข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนได้ไหม แล้วถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่ฉีดเนี่ย เราต้องรู้อะไรบ้างว่าโอเค น้องมีโอกาสติดโควิดเท่าไหร่ ติดมาแล้วมีอาการอะไรที่อาจจะหลงเหลืออยู่ได้บ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ให้ลูกเราฉีดเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องรับความเสี่ยงกับเราเนี่ยก็สามารถแพร่ให้ลูกเราได้ หรือลูกเราก็อาจจะไปติดมาได้นะครับ เนาะ ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนก็ติดได้ ไม่ฉีดก็ติดได้ แต่ว่าก็จะติดได้มากกว่านะครับ ถ้าเกิดเราให้ลูกเราฉีด หมอจะเอาสถิติของอเมริกาเขาพบว่านะครับ เคสโควิดในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเคสโควิดทั้งหมดที่อเมริกา แล้วเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่อาการหนักเนาะ แล้วก็เข้ารับตัวรักษาที่โรงพยาบาล แล้วก็มีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เสียชีวิต ข้อที่สองเนาะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้คือถ้าเกิดไม่ฉีดแล้วลูกเราติดโควิดมานะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโควิดในเด็กนะครับ อาการไม่หนัก แล้วน้องก็จะหายได้เอง แต่ล่าสุดมามีเด็กอายุ สิบสาม ปีนะครับ ที่จังหวัดกระบี่เนาะ เคยติดโควิดไปแล้วนะครับ แล้วก็หายแล้วด้วย ไม่มีอาการเลยเลยนะ แต่ว่าพอหายไปสักพักนึงเนี่ย เขาก็กลับมามีอาการเช่นแน่นหน้าอกนะครับ เช่นหายใจหอบเหนื่อย แล้วก็เสียชีวิตนะครับ ในวันที่ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมานี่เอง ก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ กับครอบครัวน้องคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นะได้มีการวินิจฉัยโดยแพทย์นะครับ ที่ดูแลนะครับ ก็เขาก็บอกว่าน้องเสียชีวิตจากโรคนะกลุ่มอาการมิสซีนะครับ โรคอักเสบที่เกิดขึ้นในหลายระบบในเด็ก โรคนี้เนี่ยส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นเอง ถ้าเกิดเริ่มมีอาการแล้วเรารีบไปให้รับการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่จะรักษาได้ โรคนี้วินิจฉัยว่าพบในเด็กอายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ที่มีอาการไข้สูงมากกว่า สามสิบแปด องศา นานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และได้รับการตรวจจากห้องปฏิบัติ หรือว่าได้รับการตรวจผลแลบพบค่าภาวะอักเสบ และมีอาการรุนแรงจนถึงต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล โดยมีระบบที่อักเสบนะครับ หรือว่าระบบที่เกี่ยวข้องมากกว่า สอง ระบบนะครับ ดังนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบของหัวใจนะครับ ก็จะมีอาการทางหัวใจได้นะครับ ทางไต นะครับทางเดินหายใจทางเลือดทางเดินอาหารผิวหนังและระบบประสาทและไม่ได้มีการวินิจฉัยเป็นโรคอื่นๆก่อนเลยโดยที่ข้อสุดท้ายนี้สำคัญมากก็คือน้องเนี่ยนะคนไข้เด็กเนี่ยมีประวัติติดเชื้อนะครับหรือสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับภายในอย่างน้อยสี่สัปดาห์นะครับก่อนที่จะมีอาการเหล่านี้โดยที่โรคนี้มันจะมีอาการใกล้เคียงกับอีกโรคหนึ่งในเด็กนั่นก็คือโรคคาวาซากินะหรือคาวาซากิ disease นะครับที่จะมีอาการคล้ายกันเลยก็คือมีไข้มีผื่นมีตาแดงมีคันตานะครับมีต่อมน้ำเหลืองโตนะครับมีลิ้นแดงนะ strawberry tongue นะครับมีผื่นมันมีลมพิษนะอาจจะมีอาการหัวใจด้วยเต้นเร็วอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับร่วมกับอาการผื่นแปลกๆนะครับเนาะแต่ว่าโรคคาวาซากิถ้าจะแยกกับ เอ็ม ไอ เอส ซี เนี่ยนะครับคาวาซากิจะเป็นในเด็กที่อายุมากกว่าห้าปีแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีประวัติสัมผัสโควิด สิบเก้า การรักษาโรคนี้ในปัจจุบันนะครับก็คือการเข้าโรงพยาบาลให้สารน้ำให้ ไอ วี fluid และก็ให้ยากระตุ้นหลอดเลือดอาจจะให้เครื่องช่วยหายใจให้ออกซิเจนและอาจจะมีการให้ ไอ วี ไอ จี นะครับหรือว่า Immunoglobulin นะครับผ่านเส้นเลือดดำอาจจะมีแอสไพรินนะครับเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนทางหลอดเลือดนะครับหัวใจด้วยนะครับเนาะ ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตอาการน้องๆอย่างนี้ถ้าน้องเคยติดโควิดมาแล้วหายแล้วหรือว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะก็ให้เฝ้าระวังอาการคือนะครับอาการของ เอ็ม ไอ เอส ซี คือมีปวดหัวนะครับ มีปวดท้องมีไข้นะครับมีอาเจียนมีถ่ายเหลว อาจจะมีแน่นหน้าอกมีตาแดงไม่ว่าจะคันหรือไม่คันก็ได้นะครับมีปากหรือว่าลิ้นแดงและผื่นตามตัวนะครับถ้ามีสิ่งเหล่านี้นะครับควรจะต้องรีบไปพบคุณหมอนะครับซึ่งในโรคนี้ก็มีในผู้ใหญ่เหมือนกันเขาเรียกว่า Miss A นะครับอาการสังเกตการเนี่ยเหมือนกับเด็กนะครับเนาะแต่มีรายงานพบน้อยมากนะครับน้อยมากในผู้ใหญ่แต่แล้วถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่จะฉีดวัคซีนล่ะนะความเสี่ยงหรือภาวะแทรกซ้อนถ้าจะให้น้องฉีดวัคซีนนะอันดับที่มันต้นๆนะตอนนี้ที่เรากังวลเนาะที่คุณหมอเรากังวลเนี่ยนะครับก็คือโรคกล้ามเนื้อและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับ โรคนี้คือเป็นเป็นโรคภาวะแทรกซ้อนที่เกิดได้น้อยมากๆนะครับเนาะอ่ะน้อยขนาดไหนเรามาดูอุบัติการณ์กันนะครับอันนี้อุบัติการณ์ล่าสุดเลยนะครับของ ยู ซี Davis นะครับเนาะ เขาบอกว่าโรค myocarditis หรือว่า pericarditis เยื่อหุ้มและกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เกิดหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเด็กในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะครับพบ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนนะครับใน หนึ่ง ล้านคนอันนี้คือ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะครับเด็กผู้ชายนะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยอุบัติการณ์การเกิดลดลงมาเหลือ เก้าสิบสี่ ใน หนึ่ง ล้านคนในเด็กผู้หญิงใน หนึ่ง ล้านคนในช่วงอายุที่ สิบสองถึงสิบห้า นะพบแค่ สิบสาม คนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเถิบอายุขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเนาะในอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีในเด็กผู้หญิงก็พบเพียงแค่ สิบ สามถึงสิบสี่ คนในล้านคน จะเห็นได้ว่าผู้ชายเนี่ย เยอะกว่าเป็น สิบ เท่าเลยนะครับเนาะอยากให้เพื่อนๆคำนึงไว้ว่าโอเคลูกเราเป็นหนึ่งเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงแล้วก็อายุเท่าไหร่นะครับข้อมูลที่อเมริกานะครับเขาพบว่าจากการรายงาน report case นะครับเขาพบว่าใน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า คนที่รายงานมาว่ามีอาการสงสัยนะครับว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้อและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบจากการฉีดวัคซีนเนี่ยพบแค่ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนหรือว่าครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้จริงๆและ จาก เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนในการเก็บข้อมูลนี้นะครับ เจ็ดร้อยหนึ่ง คนนะครับนอนโรงพยาบาลแต่ว่าหายเองด้วยนะครับเนาะก็คือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเด็กที่มีโรคกล้ามเนื้อเยื่อหัวใจอักเสบจากหลังจากการฉีดวัคซีนเนี่ย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายเองได้นะครับ อีก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คืออาการเบาๆนะครับก็เข้ามารับการรักษาแต่อาการไม่ได้หนักแล้วก็หายแล้วก็มีเพียงแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ ป่วยหนัก ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะหลังจากให้ลูกเราไปฉีดแล้วนะครับ สำคัญมากๆก็คือหนึ่งอาทิตย์หลังจากฉีดเนี่ยห้ามให้น้องไปออกกำลังกายอย่าเพิ่งให้น้องไปวิ่งเล่นหนักๆอย่าเพิ่งให้น้องไปเล่นกีฬาหนักๆนะครับเพราะจะกระตุ้นทำให้หัวใจเนี่ยอักเสบได้นะครับเนาะ และนะครับ โรคนี้จะเกิดมากที่สุดในวันที่สองและวันที่สามนะครับ median time เพราะอยู่วันที่สองไม่เกินวันที่สามแต่ โรคนี้เกิดได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงถ้าเข็มที่หนึ่งนะครับเจ็ดสิบวันและถ้าเกิดเป็นเข็มที่สองเนี่ยเกิดได้ตั้งแต่วันแรกจนถึง วันที่เก้าสิบแปดนะครับหลังจากฉีดวัคซีนไป พบในผู้ชาย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าในผู้หญิงนะครับวันนี้นะต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเรามีลูกผู้หญิงเนี่ยโอกาสเกิดน้อยนะครับและอาการนะครับสำคัญมากๆเลยนะอาการกล้ามเนื้อและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบมีอะไรนะครับที่เพื่อนๆต้องเฝ้าระวังอันดับหนึ่งคือน้องอาจจะมีหัวใจเต้นเร็วเต้นแรง อันดับสองนะครับน้องอาจจะแน่นหน้าอกนะแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกเหมือนผู้ใหญ่เป็นเป็นหัวใจวายเลยนะครับอันดับสามนะครับอาจจะมีอาการใจสั่นใจหวิวอันที่สี่น้องอาจจะหายใจหอบเหนื่อยรวบกับอาการแน่นหน้าอกนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสามารถมีหลายอย่างผสมกันก็ได้หรืออาการอันที่ห้าน้องอาจจะ หมดสติเฉียบพลันหรืออาจจะชักเฉียบพลันก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า เรามีลูกนะครับที่อยู่ในกลุ่มอายุสิบสองนะถึงสิบหกปีที่มีโรค เสี่ยงนะโรคเสี่ยงมีอะไรนะครับอ้วนมาก ต้องฉีดควรฉีดไม่ใช่ต้องฉีดเนาะไม่ไม่ได้บังคับนะครับแต่ควรฉีด น้อง สิบสองถึงสิบหก ปีแล้วมีโรคเรื้อรังอย่างเช่นโรคเบาหวานนะครับโรคปอดอุดตันเรื้อรังหรือว่าโรคปอดอักเสบนะครับโรคหอบหืดนะครับโรคทางเดินหายใจเรื้อรังหรือว่าจะเป็นโรคไตเรื้อรังโรคตับเรื้อรังโรคทางประสาทนะหรือว่าระบบสมองพัฒนาช้านะครับหรือเป็นโรคเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ตั้งแต่กำเนิดนะหรือว่าจะป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าภูมิคุ้มกันตกจากไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไขกระดูกหรือว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวหรือว่าเป็นมะเร็งอย่างอื่นอยู่ที่ได้รับ chemotherapy ทำให้ ภูมิคุ้มกันน้องเนี่ยต่ำนะครับเนาะถ้าเกิดว่าลูกเราอยู่ในในใน criteria เหล่านี้นะครับถ้าเป็นผม ผมก็จะหมอก็จะพิจารณาว่าโอเคก็ควรจะฉีดนะครับก็ควรจะฉีดเนาะนะทีนี้ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์เขาแนะนำว่ายังไงนะครับเขาแนะนำว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะถ้าเป็นผู้หญิงให้ฉีดสองเข็มได้นะครับ ไม่ว่าจะอายุ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด หรือว่า สิบสองถึงสิบห้า นะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ให้ฉีดสองเข็มถ้าต่ำกว่าสิบสองยังไม่ต้องฉีด นะครับเนาะถ้าต่ำกว่าสิบสองจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ได้แต่ยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้ชัดเจนว่าให้ฉีดในในผู้หญิงนะโอเคในผู้ชายนะในผู้ชายถ้าต่ำกว่าสิบสองก็ยังไม่ต้องยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้ให้ฉีดนะครับถ้า สิบสองถึงสิบห้า แล้วมีโรคเรื้อรังควรฉีดแต่ฉีดแค่เข็มเดียวถ้า สิบหกถึงสิบเจ็ด แข็งแรงดีก็ฉีดแต่ก็ฉีดเข็มเดียวเหมือนกันนะครับเนาะถ้าเป็นหมอโอ๊คหมอโอ๊คจะเลือกยังไงดีนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ผมก็คงคงให้ลูกฉีดเนาะแต่ว่าผมก็คงให้ลูก เขาเรียกว่าเสริมอย่างอื่นด้วยนะครับเนาะอาจจะเป็นพวกนะอาหารธรรมชาติที่มีวิตามินดีเยอะๆที่มีวิตามินซีเยอะๆนะครับแล้วก็ให้ลูกเนี่ยเลิกกินนะครับพวกอาหารอักเสบเนาะไม่ซื้อเครื่องดื่มหวานๆให้ลูกกินนะครับไม่ให้ของทอดไม่ให้จังฟู้ดไม่ซื้อขนม นะครับให้ลูกกินจนเป็นนิสัยนะครับเนาะอันนี้หลายคนและรวมถึงคุณหมอหลายๆท่านอาจจะไม่ได้พูดในเรื่องในเรื่องของภูมิคุ้มกันธรรมชาติของเราเองเนี่ยนะครับถูกทำร้ายได้จากสิ่งที่เราซื้อให้น้องกินนะครับโดยเฉพาะนะครับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่มีลูกที่อ้วนมากๆเนี่ย ไม่ได้นะครับต้องต้องเอาใหม่ละเราต้องมาต้องมาปรับกันปรับ วิธีเลี้ยงลูกกันนิดนึงนะครับเนาะไม่ได้ว่าผิดหรือถูกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าน้องเราร้อยกว่าโลตั้งแต่สิบสองปีเนี่ยโหอันนี้คือพอเขาเป็นผู้ใหญ่มาเขาจะยิ่งลดน้ำหนักยากกว่า นะครับเขาจะยิ่งมีเขาเรียกว่าโรคร้ายที่มันตามมาเยอะกว่า แล้วก็มีเพื่อน inbox มาถามเยอะมากเลยว่าวิตามินดีสามที่ให้หมอดูแลเนี่ยให้ลูกกินได้ไหมนะครับควรจะให้ลูกกินอาหารธรรมชาติก่อนเนาะอันดับหนึ่งเลยนะคือลดอาหารอักเสบจากนมวัวหรือว่านมหวานนะนมเปรี้ยวนมหวานนะครับเนาะน้ำถั่วเหลืองนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้หวานนะครับหรือว่าใครที่ชอบซื้อ พวกน้ำอัดลมนะครับพวกน้ำหวานเนาะพวกน้ำแดงน้ำเขียวหรือว่าพวกอะไรที่มันหวานๆให้ลูกเรานะครับพวกนี้ลดภูมิคุ้มกันหมดเลยแล้วเราค่อยไปหาสารเสริมอาหารมาให้น้องกินนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินดีวิตามินซีนะครับเนาะจริงๆผมมองว่ากินจากอาหารธรรมชาติแล้วกันวิตามินอย่างอื่นเนาะนะครับสังกะสีโควซิตินจะกินได้ไหมก็กินได้แต่ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ใช่กินโดสผู้ใหญ่ด้วยนะครับถ้าโดสในเด็กเนี่ยก็กินวิตามินดีนะครับ ถ้าเป็นของโมกเองนะผมให้กินแค่สัปดาห์ละหนึ่งหรือสัปดาห์ละสองเม็ดนะครับขึ้นอยู่กับอายุ น้ำหนักของน้องด้วยนะครับเนาะนะขึ้นอยู่กับอายุและน้ำหนักของน้องด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นในผู้ใหญ่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันก่อนและหลังฉีด นะครับรวมถึงใครที่ไม่อยากฉีดเลยนะวิตามิน ดี สาม นะครับและวิตามินซีรวมถึงสังกะสีเนี่ยเป็นสาม สุดยอดวิตามินเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะวิตามิน ดี สาม นะครับงานวิจัยคือเยอะมากนะครับว่าคนที่วิตามิน ดี สาม ต่ำติดโควิดง่ายรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตเยอะกว่านะครับและผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะต้องเพิ่ม เค สอง เข้ามาด้วยนะใครที่กินแคลเซียมเพิ่มนะครับเพราะวิตามินดีเนี่ยเขาจะเพิ่มการดูดซึมของแคลเซียมและเพิ่มและควบคุมประสิทธิภาพการทำงานของภูมิของเรานะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มี เค สอง ด้วยนะครับแคลเซียมอาจจะเกินได้นะครับดังนั้นควรจะมี เค สอง ด้วยถ้าเพื่อนๆอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็พิมพ์ว่า ดี เค นะครับใครอยากให้หมอดูแลนะครับเนาะดูแลเฉพาะแฟนเพจที่น่ารักเท่านั้นนะครับก็พิมพ์ว่า ดี เค นะครับสำหรับวิตามิน ดี สาม เค สอง เนาะอันนี้คือในของผู้ใหญ่ของในเด็กนะครับก็ต้องถามถามทีมงานหมอโอ๊คมานะครับเดี๋ยวทีมงานหมอโอ๊คจะมาถามหมอโอ๊คให้นะครับ เนาะแล้วก็วิตามินซีนะครับนะถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับเนาะวิตามินซีของหมอโอ๊คเนี่ย เป็นฟอร์มที่ละลายได้ในน้ำและไขมันนะครับแล้วก็ทำมาจากสารส่วนประกอบที่ ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดนะครับเนาะหรือว่าธรรมชาติ มากที่สุดนะครับนะก็พิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับหรือว่าสังกะสีนะครับหรือว่าใครที่อยากจะบำรุงเรื่องของภูมิคุ้มกันและการบำรุงตับนะครับบำรุงผิวพรรณนะครับก็จะเป็นกลูตาไทโอนนะครับของโมกเองนะครับที่มี ไฮยาลูโรแนนนะครับเนาะแล้วก็มีวิตามินซีด้วยนะครับก็พิมพ์ว่ากลูตานะครับใครที่เป็นโรคตับอยู่อยากจะบำรุงอยากจะเสริมเรื่องการล้างสารพิษในตับนะครับเนาะกลูตาไทโอนช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วยนะครับเนาะโอเควันนี้หมอขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับแข็งแรงนะครับไร้พุง หน้าเด็กอายุยืนอยู่เกินหนึ่งร้อยปีนะครับผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ